PlayStation ไม่ควรรอช้ากับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาของตัวเอง สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายนนะครับ ก็มาพูดมาตอกย้ำกับมุมมองการวิเคราะห์ของทางช่อง aconztv กันต่อเลยนะครับ กับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาของทาง PlayStation แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ กับตัวคลิปเมื่อวานที่พูดเกี่ยวกับตัวประเด็นนี้นะครับ หรือว่ามุมมองตรงส่วนนี้ต้องขอบคุณมากๆเลย โอ้โห ความคิดเห็นมีมากมายหลากหลาย บางคนก็เห็นด้วย ออกมาเหอะ ราคาเท่าไหร่ไม่เกี่ยงนะครับ หรือบางคนก็มองว่า PlayStation Portal เพิ่งจะวางจำหน่ายไปและในประเทศไทยก็ใกล้จะได้เล่นสัมผัสกันแล้วกับตัวราคา Official นะครับ ก็มองว่ายังไม่มาก่อนหรอกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆลองมองดีๆ PlayStation Portal นั้นมันมีลักษณะการทำงานที่ต้องทำงานควบคู่กับเจ้าตัว PlayStation ห้า และก็การรับสัญญาณภาพและเสียงนั้น มันก็ต้องทำงาน ผ่านตัวระบบเครือข่ายนะครับ หรือว่าจะเป็นสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามนะครับ มันต้องใช้นะครับในการรับสัญญาณภาพและเสียงเป็นการสตรีมมิ่งมันไม่ได้เล่นด้วยได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ ดังนั้น PlayStation เองก็ยังมี gap หรือว่ามีช่องว่างอยู่ ที่จะ เอาเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาของพวกเขาที่โดนเก็บใส่กุญแจไว้อยู่นะครับ ในตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้วก็เข้ามาเติมเต็มในส่วนของตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาของทางแบรนด์ PlayStation ได้อย่างแน่นอน ซึ่งผมเชื่อไว้เลยว่าไอ้ช่องว่างเนี่ยมันยังเหลือไว้อยู่ ไม่งั้นเขาก็คงทำ PlayStation Portal นั้นให้สามารถเล่นแบบออฟไลน์ install ตัวเกมได้ ใส่ตัว เอส เอส ดี หรือว่าใส่ตัวพื้นที่ความจุเข้าไปให้เลยนะครับ install ตัวเกมต่างๆได้ แต่ตอนนี้เขาเก็บเอาไว้ นะครับ เพื่อการนี้แหละนะครับ เพื่อการนี้ อันนี้มุมมองของผมนะเพื่อนๆนะครับ และสิ่งที่มันเข้ามาตอกย้ำให้กับผมว่า PlayStation เองไม่ควรที่จะรอช้ากับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพานี้ ก็น่าจะเป็นในตัวเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมเองได้ไปลงพื้นที่นะครับ เข้าไปร่วมในตัวกิจกรรมของงานของ ดี เจ ผ้ากุ้งเขาที่เขาจัดขึ้นที่ เอ็ม อาร์ ที นะครับ เอ็ม อาร์ ที สถานีพหลโยธิน การเดินทางสะดวกเพื่อนๆสามารถแวะกันไปดูได้นะครับ ในวันเสาร์วันอาทิตย์นี้มีกิจกรรมต่างๆให้ร่วมสนุกแจกของรางวัลได้ร่วมสนุกกันอย่างแน่นอนนะครับ ก็เรียกว่าผมก็เดินไปชมตัวงานนะครับ ก็ปกติ แต่ก็ไปเจอหรือว่าสะดุดตากับตัวเครื่องเล่นเกมพกพา นะครับ ที่จะบอกว่ามันอยู่ในสายกลุ่มของแนวเรโทรนะครับเรโทรหน่อยๆนะครับ ซึ่งในตลาดเกมแนวเรโทรเนี่ยผมเองก็เห็นมาอยู่ตลอดในช่วงเวลาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราเองอาจจะไม่ได้สัมผัสแบบอย่างจริงจังเลยแหละ เพราะผมเองยังไม่เคยได้สัมผัสแบบจริงจังเลยนะ กับตลาดเครื่องเล่นเกมแนวเรโทรที่ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นเราก็บอกเลยว่าตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเองไม่ว่าจะเป็น Nintendo นะครับ หรือว่าทาง PlayStation เอง ก็เรียกว่ามันก็ครองใจในการเล่นเกมแบบ Portable อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้กับตัวการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็น ตัว Nintendo ดี เอส นะครับ สาม ดี เอส นะครับ หรือว่าจะเป็น PlayStation Vita นะครับ หรือว่าจะเป็น พี เอส พี แล้วก็ รู้สึกสนุก enjoy กับการเล่นเกมแบบพกพากับตัวแบรนด์ชั้นนำเหล่านี้อยู่แล้ว ก็เลยอาจจะไม่ได้ชายตามองสักเท่าไหร่กับตัววงการเกมแนวเรโทรในตอนนั้นนะครับ แต่พอมาในวันนี้ที่ผมต้องสะดุดตาเลย ผมไปสะดุดตาในเรื่องของตัวราคานะครับ ตอนแรกเห็นตัวรุ่นต่างๆ เออ ดีไซน์สวยดี ขนาดดูกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักนะครับ เออ ราคาก็ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ถามว่าแพงไหม ก็ในระดับหนึ่ง แต่ก็คงมาในเรื่องของตัวการดีไซน์ การออกแบบไม่ว่ากันนะครับ เพราะมันสวยจริงๆนะครับ แต่พอไปสะดุดนะครับ กับตัวบางรุ่นที่ราคา โอ้โห เรียกว่าน้องๆราคา PlayStation ห้า ได้เลยนะครับ กับราคาแบบหมื่นต้นๆนะครับ หมื่นกลางๆแบบเนี้ย ผมเองต้องหันแวบเลยว่า ฮะ มันไม่น่าจะมาแค่ดีไซน์แล้วล่ะ มันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ ที่มันจะต้องเหนือกว่าการดีไซน์นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัวขุมพลังนั่นเอง ขุมพลังของตัวการประมวลผลนะครับ ที่มันจะต้องมาด้วยความแรง ความเร็วนะครับ โอ้โห เรียกว่า
เหมือน Vita มากเลย <chuckles> เหมือนเด๊ะเลย
เหมือนแค่เปลือก
เออ
ต้องลองสัมผัสดูหน่อยนะครับ ว่ามันจะสมราคาหรือเปล่า พอได้สัมผัสเนี่ย โอ้โห feel เนี่ย บางตัวเนี่ย เหมือนกับ พี เอส Vita เลยนะครับ อารมณ์เหมือนกับจับเจ้าตัวเครื่อง พี เอส Vita เลยนะครับ แต่ไส้ในเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ ตัวไส้ในมันไม่ใช่ พอเปิดมาปุ๊บ อ่ะ ถึงบางอ้ออีกเหมือนกันนะครับ ว่า อ้าว มันคือระบบปฏิบัติการ Android นี่ ใช่ไหมครับ อ่า มันเป็นเหมือนกับเป็นการใส่ตัว Android เข้ามาครอบไปอยู่ ก็โอ้โห พอมันเป็นแบบนี้ มันก็ทำให้ผมแวบไปในปีที่แล้วเลยนะ แบบ flashback กลับไปสมองวิ่งไปในตัวปีที่แล้วเลยกับตัวงานโตเกียวเกมโชว์ สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นในเดือนกันยายนของปีที่แล้วนี่แหละ ที่ผมได้ไปสัมผัสมานะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมเองก็เคยมาพูดกับเพื่อนๆ เกริ่นๆกันไว้บ้างแล้ว ว่าตลาดเครื่องเล่นเกมพกพา โอ้โห เดือดมากๆ ในปีที่แล้วนะเพื่อนๆ นั่นคือปีที่แล้ว ทั้งทางด้านฝั่ง พี ซี Handheld นะครับ ที่มีแบรนด์ต่างๆมากมายที่ยังไม่ได้เข้ามาทำการตลาดในบ้านเรา ก็เข้าไปเปิดตัวกันในตัวงานโตเกียวเกมโชว์ครั้งนั้น และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาสาย mobile นะครับ ที่ลงตัวระบบปฏิบัติการ Android ไว้อยู่นะครับ ก็เรียกว่าร้อนแรงไม่แพ้กันทั้งสองส่วนนี้เลยนะครับ ผมก็เลยมองว่า โอ้โห ผ่านมาแค่ปีเดียว ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในทางด้านฝั่ง mobile นะครับ ที่เอามาใช้แบบเฉพาะเจาะจงเลยกับการเล่นเกม มันทำได้ถึงขนาดนี้แล้วเหรอนะครับ กับตัว Emulator ต่างๆ เรียกว่ามันสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้แบบ โอ้โห น่าทึ่ง น่าทึ่งนะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวสถาปัตยกรรมที่มันโดนใส่เข้ามานั่นเองนะครับ ที่มันมีการพัฒนาแบบอย่างก้าวกระโดด ที่เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้ว ก็ต้องย้อนไปไม่ไม่นานจากนี้นะครับ ช่วงกลางปีกับงาน Computex สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ กับการต่อสู้ห้ำหั่นกับตัวชิปเซตในทางด้านของตัวตลาดทางด้านสถาปัตยกรรมของตัว อาร์ม นะครับที่เจ้าตลาดก็คือ Qualcomm กับตัว Snapdragon ที่เรียกว่าโอ้โหสู้กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับแสดง product ใหม่ๆ เทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ และมาพร้อมด้วยขุมพลังที่มันสามารถทำอะไรได้มากขึ้น นะครับจนทำให้ทางฝั่งสถาปัตยกรรมแบบเดิมนะครับอย่าง เอ็กซ์ แปดสิบหก นี่แหละนะครับร้อนร้อนหนาวหนาวนะครับว่าเฮ้ยมันเริ่มที่จะมีสถาปัตยสถาปัตยกรรมตัวใหม่เข้ามาทดแทนการทำงานได้ดีขึ้นนะครับและอย่าลืมว่า อาร์ม นี่แหละนะครับมันมีจุดเด่นในเรื่องของการบริโภคพลังงาน ที่ไม่ได้สูงมากแต่ถ้าเรามาวัดกันปอนด์ต่อปอนด์ในตอนนี้ถ้าเอาเป็นตัวพลังความแรงนะครับก็ต้องบอกว่ามันยัง เป็นรองกับทางฝั่งสถาปัตยกรรมแบบเดิมที่เพื่อนๆใช้บนตัวโน้ตบุ๊ก พี ซี กันอยู่ในปัจจุบันอย่าง เอ็กซ์ แปดสิบหก อยู่พอสมควรนะครับแต่มันก็มีทิศทางที่มีการพัฒนาที่เริ่มไล่เข้ามาใกล้เรื่อยๆนะครับกับความแรงในตรงส่วนนี้ นะครับและสิ่งที่มันเริ่มนำมา ต่อยอดและก็แสดงผลิตภัณฑ์ออกมาให้เห็น ได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนก็น่าจะเป็นในเรื่องของตลาดของการนำมาเล่นเกมแนวเรโทรนี่แหละนะครับที่มันสามารถแทบจะเล่นกันได้ในเกมยุคเก่าๆเนี่ย หรือว่าอาจจะขี่ในยุคใหม่ๆเริ่มจะได้บ้างแล้ว นะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่แบบโอ้โห น่ากลัวนะครับน่ากลัวกับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาทั้งสองฝั่งเลยนะ เอ็กซ์ แปดสิบหก เองก็ไม่น้อยหน้านะครับแบรนด์เล็กน้อยใหญ่ในทางด้านฝั่ง ไอ ที ตบเท้าเข้ามาแบบ พร้อมเพรียงนะครับมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อในทางฝั่งโมบายเองก็เหมือนกัน นะครับ ก็ไม่แพ้กัน นะครับเพื่อนๆเห็นไหมตลาดตอนนี้ ทางเครื่องเล่นเกมพกพา แข่งขันกันอย่างดุเดือดแล้ว PlayStation ล่ะ พวกเขาจะยอมให้กับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาเหล่านี้ ดึงกลุ่มผู้เล่น ของพวกเขาเนี่ยให้ไปลองใช้ให้ไปสัมผัส กับการเล่นเกมเหล่านั้นเหรอ บนตัวเครื่องเล่นเกมพกพาของแบรนด์อื่นๆเหรอ เขาจะทำแบบนั้นเหมือนกับหลับตาข้างหนึ่งโดยที่ไม่สนใจเลยว่าตลาดข้างนอกเนี่ย เขาสามารถเอาเกมของ PlayStation เนี่ยไปโลดเล่นบนตัวแพลตฟอร์มอื่นได้มีประสิทธิภาพที่ดีแล้ว นะครับผมก็เชื่อว่าทีมเหล่านักพัฒนานะครับของทาง Sony เองก็คงจะต้องไม่ได้นั่งอยู่แต่ในห้องวิจัยห้องทดลองเท่านั้นหรอกนะครับเขาก็ต้องออกไปดูสำรวจตลาดแล้วก็เอามาพูดคุยกันบ้างนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ตลาดของภายนอกเนี่ยโอ้โหดุเดือดแล้วนะ แล้วก็เหล่าผู้เล่นเองก็มีการตอบรับกับการใช้งานตัวแพลตฟอร์มเครื่องเล่นเกมพกพาทั้งทางฝั่ง พี ซี Handheld หรือว่าจะเป็นทางฝั่ง mobile มากขึ้นนะครับกับการเล่นเกมนะครับและอย่าลืมว่า PlayStation เองเขาไม่ใช่ไม่เคยสัมผัสกับตัวเทคโนโลยีระดับสูงในทางด้าน mobile มาก่อนนะครับอย่าลืมกับตัว พี เอส Vita ก็เป็นตัวชิปเซ็ตของทาง Qualcomm นะครับ ก็เป็นตัวสถาปัตยกรรมของ อาร์ม เหมือนกันนะครับ ของ อาร์ม เหมือนกัน เขาเองคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ คุ้นเคยอยู่แล้ว ตัวเครื่องเล่นเกมไม่ได้มีความผิดพลาดหรือว่าการบกพร่องแต่อย่างใดนะครับ กับ พี เอส Vita ต้องยอมรับในตรงส่วนนี้ การแสดงผล การจับถือการพกพามันดีเยี่ยม แต่มันอาจจะมีการผิดพลาดในเรื่องของตัวไทม์ไลน์นะครับ การป้อนตัวซอฟต์แวร์นะครับ ที่มันอาจจะมีความสับสนกับทั้งเหล่านักพัฒนาหรือการจัดจำหน่ายของทาง PlayStation เองก็ตาม ในช่วงห้วงเวลานั้น ที่จะบอกว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ แล้วเขาก็ต้องเลือกในตัวแพลตฟอร์มที่คิดว่าจะเป็นพื้นฐานที่จะไปต่อยอดในตัวระบบอื่นๆให้ได้ อย่างน้อยก็ต้องมีพื้นให้มันแน่นไว้ก่อนนะครับ เขาก็เลยต้องผมมองนะ อันนี้มุมมองผม เขาก็ต้องเลือกเอาตัวแบรนด์ที่เป็นจุดกำเนิดของเขา นั่นก็คือแพลตฟอร์มของทางด้านฝั่งคอนโซล มาเป็นอันดับแรกก่อน ก็อาจจะต้องล้มพับโปรเจกต์ของตัว พี เอส Vita ไว้ก่อนนะครับ ไว้ก่อน ไม่ใช่ปิดตายไปเลยทีเดียว และพอมาถึงในวันนี้นะครับ กับตลาดที่เพื่อนๆหันไปทางไหนนะครับ แค่ก้าวขาออกไปวันเสาร์อาทิตย์นี้เดินห้างก็เห็นแล้วกับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพา มันร้อนแรงขนาดไหนใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีเหรอที่ PlayStation หรือว่า Sony เองจะปล่อยให้เวลาเหล่านี้ผ่านไป และสถานการณ์ของ PlayStation เองในเวลานี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะหันไปทาง Nintendo ก็ยังไม่มีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใหม่ หันไปทางฝั่ง Xbox เองก็ไม่ได้มีสถานะที่จะมาแข่งหรือว่าเปรียบเทียบกับทาง PlayStation ได้อย่างสูสีนะครับ พวกเขาเองก็เหมือนกับว่าเบาแรงไปได้ในระดับหนึ่งในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวเอง และก็อาจจะใช้เวลานี้ในการที่จะผลักดันนะครับกับตัวโปรเจกต์หรือว่าตัวลายสินค้าที่เคยผิดพลาดในอดีตมาก่อน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะผิดพลาดตลอดนะ เขาก็ยังมีตัว พี เอส พี ที่สร้างความโด่งดังกับตัวเกมอย่าง Monster Hunter ที่เคยออกในช่วง พี เอส พี จนเพื่อนๆเนี่ยติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองมาแล้ว และคราวนี้แหละ มันถึงเวลาแล้วไหมที่ทาง PlayStation จะใช้จุดช่วงที่มันยังมีแกปช่องว่างอยู่ โอกาสค่อนข้างที่จะเปิด ถ้าหากเขาบุกโจมตีในช่วงเวลานี้นะครับ กับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพา ทั้งๆที่คู่แข่งของพวกเขายังแบบกำลังรอวันเปิดตัวอยู่ หรือกำลังจัดทัพกันอยู่นะครับ แต่พวกเขาเองถ้ามองไอ้สิ่งที่เขาล้มพับโปรเจกต์ไว้ เขาอาจจะเหมือนกับเพียงแค่รอวันไขกุญแจเท่านั้นเองนะครับ เพื่อที่จะกลับขึ้นมา นำมันมาใช้ใหม่ นะครับ เพียงแค่เปลี่ยนตัว chipset แล้วกันนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เอาตัว Qualcomm ตัวสถาปัตยกรรมตัวเดิมที่อยู่ในตัว chipset ของ พี เอส Vita ออกนะ สมมุตินะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เอาออก แล้วก็แค่ยกตัว chipset ที่อยู่ใน generation ปัจจุบัน หรือจะเป็น generation ใหม่ที่แววๆกันมา อาจจะมีการร่วมมือกับทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ ซึ่งทาง เอ เอ็ม ดี ก็เรียกว่าเป็นเจ้าตลาดในการพัฒนาเรื่องของตัว chipset ของทางด้าน ซี พี ยู หรือว่าตัว จี พี ยู อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีการเปิดเผย ตัว product ใหม่ของทาง เอ เอ็ม ดี ที่อยู่ในสถาปัตยกรรมของทางด้าน อาร์ม เข้ามาด้วย แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่จะโดนเลือกไปใช้ ก็อาจจะเป็น PlayStation ในทางด้านเครื่องเล่นเกมพกพาตัวใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกัน นะครับ ผมมองว่าโอกาสมันค่อนข้างเปิดแล้ว ในช่วงเวลานี้ที่ PlayStation จะบุกตลาดในทางด้านฝั่งเครื่องเล่นเกม พกพา ได้สักที นะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับ มองว่ามันมีโอกาสไหม นะครับ กับตัวเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน นะครับ กับ PlayStation ในเวลาอันใกล้นี้ว่ามันจะมีเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ในตัวคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นในมุมมองความคิดเห็นของผมที่เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับ ว่า PlayStation ควรที่จะ บุกได้แล้วกับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาอย่างจริงจัง นะครับ บอกมาเลยจะมีตัวเกมอะไรที่เป็น Exclusive ในทางด้านการเล่นเกมแบบพกพาในตัวระบบ Ecosystem ของทาง PlayStation บอกมาเลยครับ เดี๋ยวเหล่าเกมเมอร์จะตบเท้าเข้าไปสนับสนุนเอง เหมือนกับในยุค พี เอส พี ที่อันโด่งดัง สวัสดีครับ